สวัสดีครับนะผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มารีวิวนะครับ test วงจรไฟวิ่งนะครับ กล่องรุ่น KSeries นะครับ แปดจุด แปด เค ก็คือเป็นกล่องสูง เจ็ด นิ้วนะครับ ก็จะเป็นไฟวิ่ง ตัว ไฟ ยี่สิบ ดวงนะครับ แถวละ ยี่สิบ ดวงตรงนี้นะครับ ก็ ข้างละ สี่สิบ ดวงนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูนะฮะ เป็นไฟวิ่งหยดน้ำนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ ความความไวของการขึ้นก็คือขึ้นอยู่กับ การตั้งไฟวิ่งนะครับ อันนี้ก็คือผม ต่อตรงเลยนะครับ มันก็เลยขึ้นไวนะฮะ สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อตามนี้ได้เลยนะครับ จะซื้อเป็นกล่องพร้อมอุปกรณ์หรือจะสั่งแยกก็ได้ครับ